สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลปิ๊กนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานนานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรถในรุ่น 5040D ค่ะ ไปดูกันเลย ตัวรถ 5040D นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็น ตัวรถที่เหมาะกับงานนา งานไร่งานสวน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มาก ๆ เลยนะคะ มาพร้อมกับคันหน้านี่ค่ะนี่ เป็นระบบคันหน้าแบบตั้งนะคะ เหมาะสำหรับงานนา เพราะว่ามันเป็นระบบซีลแบบปิด และของเรานะคะ จะเป็นซีลโลหะ ซึ่งกันพวกดินโคลนได้ดีมากค่ะ เดี๋ยวดูต่อ ซึ่งตอนนี้โปรโมชั่นของเราก็จะมีนี่ค่ะ การ์ดกระจังหน้าแถมฟรีให้ด้วย พร้อมกับใบมีดติดเที่ยวให้เรียบร้อยนะคะ เบาะนั่งสบายมากเลยนะคะ คันเกียร์ของเรานะคะ จะอยู่ด้านซ้าย ด้านขวา ซึ่งจะไม่เกะกะเวลาที่เรา นั่งทำงานนะคะ เบาะสามารถปรับระดับได้ค่ะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ เข็มขัดนิรภัยของเราอุ้ย <laughs> มันนิรภัยจริงๆ <laughs> นี่ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็น คันเกียร์เปิดปิด PTO นะคะที่ตรงนี้ นี่นั่งสบายมากเลยนะคะ เราจะมีเวท ติดไปให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น 5040D นี่ เอากันด้านหลังค่ะ ถังน้ำมันขนาดใหญ่ค่ะ สามารถบรรจุถังน้ำมันได้ถึง 60 ลิตร และ จุดยกของเราสามารถยกน้ำหนักได้สูงสุด 1,600 กิโลกรัมได้ค่ะ มาดูโดยรอบของรถนะคะ ขนาดตัวรถเรานะคะ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ประมาณ 2 ตัน โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ตัว 5040D 40 แรงม้าของเรานะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นราคาพิเศษค่ะ 650,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นฟรีนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ